อุบาสิกา พุทธสาวิกาในสมัยพุทธกาล สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นางอุตรานันทมาตา อุบาสิกาผู้เลิศด้านยินดีในฌาน
สวัสดีค่ะ ยอดอุบาสิกาแก้วหนออ่อนที่เคารพทุกท่าน คนเราเกิดมาในโลกนี้ต้องพบเจอผู้คนมากมายในสังคม มีกลุ่มคนที่ต้องคบหามากมาย ซึ่งล้วนแต่มีความประพฤติที่แตกต่างกันไป บางคนมาด้วยความหวังดีที่จะช่วยเหลือ เป็นมิตรเมื่อยามมีภัย แต่บางคนก็มาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง หรือมาเพื่อจะหมายปองร้าย ในสมัยพุทธกาลมีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ชื่อนางอุตรา ซึ่งเติบโตมาจากครอบครัวชาวนา แต่เพราะความที่พ่อได้รับอานิสงส์ผลบุญอัศจรรย์จากการถวายทานแด่เนื้อนาบุญผู้เลิศ จึงทำให้ครอบครัวกลับกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของนางจึงได้รับความสุขและความสะดวกสบาย และมีโอกาสในการฟังธรรมจนบรรลุเป็นพระโสดาบัน แต่ชีวิตของพระโสดาบันเช่นเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะต้องมาประสบกับคนพาล ชีวิตของเธอจะเป็นเช่นไร เรามาลองฟังกันดูนะคะ ย้อนไปเมื่อหนึ่งแสนกัปล่วงมา ตรงกับกาลสมัยแห่งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมครูของสรรพสัตว์ทั้งหลายในภพสาม ครั้งนั้น นางอุตรานันทมาตา ไปบังเกิดเป็นกุลธิดาในเรือนอันมีตระกูลแห่งหนึ่ง ณ กรุงหงสาวดี เมื่อเจริญวัยขึ้น มีโอกาสได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เห็นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งอุบาสิกาท่านหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในด้านยินดีในฌาน กุลธิดาเห็นดังนั้นก็เกิดความปลื้มปิติยินดี ปรารถนาที่จะเข้าถึงฐานะอันเลิศนี้เช่นเดียวกัน นางจึงได้ตั้งความปรารถนาณเบื้องพระพักตร์ของพระบรมศาสดา จากนั้นก็ตั้งใจสั่งสมบุญกุศลอย่างยิ่งยวด เมื่อละจากโลกแล้วก็มีสุคติเป็นที่ไป และตลอดหนึ่งแสนกัปนั้น นางก็เวียนว่ายอยู่แต่เพียงสุคติภูมิเท่านั้น โดยไม่พลัดไปเกิดในอบายภูมิเลยแม้แต่เพียงชาติเดียว เมื่อกาลเวลาผ่านมาถึงสมัยแห่งพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า กุลธิดานั้นได้มาเกิดในตระกูลทาสี ณ กรุงราชคฤห์ เป็นบุตรของนายปุณณะ ซึ่งเป็นคนรับใช้ในเรือนของราชคหเศรษฐี บิดาตั้งชื่อว่า อุตรา ครอบครัวของนางรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันฉลองนักษัตรประจำพระนคร พวกราชบุรุษได้ป่าวประกาศให้มีการจัดงานทั่วทั้งเมือง ครั้งนั้นราชคหเศรษฐีได้เรียกนายปุณณะมาแล้วถามว่าจะรับเงินค่าจ้างแล้วไปร่วมฉลอง หรือจะนำโคออกไปไถนา นายปุณณะตอบว่า นายท่าน ธรรมดางานนักษัตรเป็นงานสำหรับคนมีทรัพย์ขอรับ ส่วนในเรือนของกระผมไม่มีแม้แต่ทรัพย์และข้าวสารที่จะกิน กระผมไม่ต้องการงานนักษัตร แต่หากได้โคก็จะไปไถนาขอรับ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นจึงให้โคแก่นายปุณณะไป ฝ่ายนายปุณณะกลับมาที่เรือนของตนแล้วก็บอกกับภรรยาว่าช่วยหุงอาหารแล้วนำไปให้ตนที่ท้องนาด้วย จากนั้นจึงจูงโคออกไปไถนา ในวันนั้นเอง พระสารีบุตรเถระเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ แล้วตรวจตราดูว่าควรจะทำการสงเคราะห์ใคร ก็เห็นว่านายปุณณะมีบุญพอที่จะบรรลุธรรมได้ ท่านจึงถือบาตรและจีวรไปยังท้องนาที่นายปุณณะกำลังไถนาอยู่ ฝ่ายนายปุณณะเห็นพระเถระยืนอยู่ในที่ไม่ไกล จึงหยุดไถนาแล้วเดินเข้าไปกราบพระเถระ เมื่อนายปุณณะมาถึง พระเถระได้ถามถึงน้ำที่พอจะใช้ได้ นายปุณณะคิดว่าพระผู้เป็นเจ้านี้คงต้องการบ้วนปาก เขาจึงรีบไปจากที่นั้น แล้วนำไม้ชำระฟันมาถวายแด่พระเถระ ขณะที่พระเถระกำลังเคี้ยวไม้ชำระฟัน นายปุณณะก็ได้กรองน้ำมาถวายเพื่อให้ท่านบ้วนปาก เมื่อพระเถระชำระฟันและบ้วนปากแล้วก็คิดว่า ปุณณะผู้นี้อยู่หลังเรือนของคนอื่นๆ เมื่อพระเถระชำระฟันและบ้วนปากแล้วก็คิดว่า ปุณณะนี้อยู่หลังเรือนของคนอื่นๆ ถ้าเราจักไปยังประตูเรือนของเขา ภรรยาของปุณณะนี้คงจักไม่อาจเห็นเราได้ เราจะอยู่ในที่ตรงนี้แหละ จนกว่าภรรยาของเขาจะเดินทางมา พระเถระรออยู่ครู่หนึ่ง เมื่อภรรยาของเขาเดินทางมาแล้ว ก็ออกเดินบ่ายหน้าไปภายในกรุง ระหว่างทางภรรยาของนายปุณณะเห็นพระเถระก็คิดได้ว่า บางคราวเมื่อมีไทยธรรม เราก็ไม่พบพระผู้เป็นเจ้า บางคราวเมื่อเราพบพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่มีไทยธรรม แต่วันนี้เราพบพระผู้เป็นเจ้าด้วย ไทยธรรมนี้ก็มีอยู่ด้วย พระผู้เป็นเจ้าจักสงเคราะห์เราได้ไหมหนอ คิดดังนี้แล้ว นางจึงวางภาชนะอาหารลง ไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ และกล่าวว่า ท่านเจ้าคะ ขออย่าคิดเลยว่าไทยธรรมนี้เป็นของปอนหรือของประณีต โปรดสงเคราะห์ดิฉันผู้เป็นทาสด้วยเถิดค่ะ ขณะนั้นพระเถระน้อมบาตรเข้าไปเพื่อรับภัตตาหารจากนาง ครั้นเมื่อนางถวายได้เพียงครึ่งหนึ่งของภัตตาหารที่มีอยู่ พระเถระก็เอามือปิดบาตรแล้วบอกว่า พอแล้ว ฝ่ายภรรยาของนายปุณณะได้กล่าวว่า ท่านเจ้าคะ อาหารนี่มีส่วนเดียว ไม่อาจแบ่งเป็นสองส่วนได้ ขอท่านโปรดอย่าสงเคราะห์ข้าพเจ้า เฉพาะโลกนี้เลย โปรดสงเคราะห์ถึงโลกหน้าด้วยเถิด ดิฉันปรารถนาจะถวายหมดไม่เหลือเลยเจ้าค่ะ ว่าแล้วนางก็นำอาหารทั้งหมดใส่ลงในบาตรของพระเถระ และได้ตั้งความปรารถนาว่า ขอดิฉันจงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้วด้วยนะเจ้าคะ พระเถระได้ให้พรว่า จงสมปรารถนาเถิด และได้ยืนกล่าวอนุโมทนาแก่นาง จากนั้นจึงไปนั่งฉันณที่อันควรส่วนแห่งหนึ่ง ฝ่ายภรรยาของนายปุณณะได้กลับไปยังเรือนของตนอีกครั้ง เพื่อหุงหาอาหารไปมอบให้นายปุณณะที่กำลังไถนาอยู่ ครั้งนั้นนายปุณณะไถนาได้ประมาณแปดกรีด ไม่อาจทนความหิวได้ จึงเข้าไปนั่งพักอย่างร่มไม้แห่งหนึ่ง นั่งรอคอยอาหารจากภรรยา เมื่อภรรยาของเขามาถึง นางได้เล่าเรื่องราวถึงเหตุที่มาช้าให้นายปุณณะได้ทราบ หลังจากที่ฟังแล้ว ใจของนายปุณณะก็เกิดมหาปีติ มีจิตยินดีอย่างยิ่ง จึงกล่าวว่า แม่นาง เจ้าถวายอาหารสำหรับฉันแก่พระผู้เป็นเจ้า ช่างทำดีแท้ แม้ฉันก็ได้ถวายไม้ชำระฟันและน้ำบ้วนปากแก่ท่านเมื่อเช้าตรู่เหมือนกัน จากนั้นนายปุณณะจึงรับประทานอาหารไปพร้อมกับตามระลึกนึกถึงบุญที่ตนและภรรยาได้กระทำไว้แล้วด้วยความร่าเริงยินดี เมื่ออิ่มท้องเขาได้เอนกายลงหนุนตักภรรยาแล้วหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน และแล้วสิ่งอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญ เพราะในท้องนาที่นายปุณณะได้ไถไปเมื่อเช้านั้น กลับกลายเป็นทองคำสว่างไสว ปรากฏงดงามเหมือนกองดอกกรรณิกา เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเห็นดังนั้น จึงมองดูด้วยความตื่นเต้น แล้วกล่าวกับภรรยาว่า แม่นาง ท้องนาที่ฉันไถไว้กลายเป็นทองไปหมด หรือลูกตาฉันฝาดไป เพราะได้อาหารสายเกินไปหนอ ฝ่ายภรรยาได้ตอบว่า นายจ๋า มันปรากฏแก่สายตาของดิฉันก็อย่างนั้นเหมือนกันจ้า นายปุณณะลุกขึ้นเดินไปยังที่นา แล้วหยิบดินสีทองขึ้นมาก้อนหนึ่ง เมื่อทุบที่หัวไถก็รู้ว่าเป็นทองคำจริงๆ เขาอัศจรรย์ใจว่า โอ้ ผลแห่งทานที่เราถวายแด่พระสารีบุตรพระธรรมเสนาบดี เห็นผลในวันนี้แล้วสิหนอ เราไม่อาจปกปิดทรัพย์เท่านี้ได้เลย ดังนี้แล้วเขาจึงบรรจุทองเต็มภาชนะอาหารที่ภรรยาได้นำมาไปถวายแด่พระราชา แล้วกราบทูลเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง และทูลพระราชาให้ส่งเกวียนไปขนทองคำมาอย่างพระลานหลวง ฝ่ายพระราชาก็ได้ส่งราชบุรุษพร้อมกับเกวียนหลายพันเล่มไปยังที่นาที่กลายเป็นทองคำ แต่ทว่าเมื่อราชบุรุษพูดคุยกันว่านี่เป็นสมบัติของพระราชา ทองคำที่ถือมาก็กลับกลายเป็นดินดังเดิม พวกราชบุรุษจึงไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ ฝ่ายพระราชาไต่ถาม ฝ่ายพระราชาทรงไต่ถามแล้วจึงตรัสว่า พวกเจ้าจงไปใหม่แล้วกล่าวว่านี่คือสมบัติของปุณณะ และจึงนำทองคำมา บรรดาราชบุรุษก็ปฏิบัติตามที่ทรงรับสั่งไว้ทุกประการ และสามารถนำทองคำทั้งหมดมาได้ ครั้นเมื่อนำทองคำมากองไว้ที่พระลานหลวง ปรากฏว่ามีทองคำสูงถึงแปดสิบศอก จากนั้นพระราชาจึงทรงสั่งให้ชาวเมืองมาประชุมกัน แล้วทรงแต่งตั้งให้นายปุณณะเป็นเศรษฐีประจำเมือง พร้อมทั้งพระราชทานโภคทรัพย์และที่อยู่อาศัยให้แก่เขา เมื่อสร้างที่อยู่เสร็จ นายปุณณะภรรยาพร้อมด้วยนางอุตราผู้เป็นธิดา ก็ได้ถวายทานแด่หมู่สงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดเจ็ดวัน ครั้งนั้นพระบรมศาสดาได้ทรงอนุโมทนาทาน ตรัสแสดงอนุปุพพิกถาแก่เขา ในเวลาจบพระธรรมเทศนา นายปุณณะ ภรรยาและนางอุตราก็มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผลทันที ต่อมาราชคหเศรษฐีผู้เป็นเจ้านายของปุณณเศรษฐีได้ขอนางอุตราไปเป็นสะใภ้ ปุณณเศรษฐีรู้ว่าราชคหเศรษฐีและบุตรชายเป็นมิจฉาทิฏฐิจึงตอบปฏิเสธไป แต่เมื่อถูกเศรษฐีฝ่ายนั้นรบเร้าอยู่บ่อยครั้ง และพูดถึงบุญคุณที่ตนเคยให้ความช่วยเหลือแก่ปุณณเศรษฐีและครอบครัวมาก่อน เมื่อเป็นดังนี้ปุณณเศรษฐีก็จำใจต้องมอบบุตรสาวของตนให้ไปเป็นภรรยาของบุตรชายราชคหเศรษฐีอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ครั้งนั้นนับตั้งแต่ไปสู่ตระกูลของสามีในวันเพ็ญเดือนแปด ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา นางอุตราก็ไม่มีโอกาสเข้าไปหาภิกษุหรือภิกษุณีเพื่อจะถวายทานหรือฟังธรรมเลย เมื่อเวลาล่วงไปสองเดือนครึ่ง จึงถามหญิงรับใช้ที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่า บัดนี้เวลาในช่วงเข้าพรรษายังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ หญิงรับใช้จึงตอบว่าเหลืออีกครึ่งเดือนเจ้าค่ะ นางอุตราจึงส่งข่าวบอกบิดามารดาว่า เหตุไรบิดามารดาจึงจับลูกขังไว้ในเรือนจำอย่างนี้ หากบิดามารดาเฆี่ยนตีลูกแล้วประกาศให้เป็นทาสของคนอื่นเสียยังจะดีกว่า ไม่ควรให้ลูกมาอยู่ในสกุลมิจฉาทิฏฐิเช่นนี้เลย ตั้งแต่ได้มาอยู่ที่นี่ ลูกก็ไม่ได้ทำบุญแม้เพียงสักอย่างหนึ่งเลย คราวนั้นเอง บิดาของนางอุตราเมื่อทราบเรื่องเช่นนี้แล้ว จึงประกาศความเสียใจว่า ธิดาของเราตกทุกข์และได้ส่งทรัพย์ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน กหาปณะ และส่งข่าวไปว่า ในนครนี้มีโสเพณีชื่อนางสิริมา รับทรัพย์วันละพันทุกวัน จงใช้ทรัพย์นี้นำนางมามอบแก่สามี แล้วจงทำบุญตามชอบใจของนางเถิด ฝ่ายนางอุตราก็กระทำตามที่บิดาบอกทุกประการ ส่วนสามีของนางเมื่อทราบเรื่องว่าภรรยาจะขอไปรักษาอุโบสถศีลเป็นเวลาครึ่งเดือนก่อนออกพรรษา และให้สตรีนามว่าสิริมา ผู้มีรูปโฉมงดงามเป็นผู้มาคอยรับใช้แทน เขาก็ตอบตกลงทันที เมื่อได้โอกาสแห่งการสร้างความดีเช่นนี้ นางอุตราก็ไม่รอช้า ได้ไปกราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ให้เสด็จมาฉันภัตตาหารที่เรือนของตนตลอดครึ่งเดือนก่อนออกพรรษา เมื่อพระบรมศาสดารับนิมนต์ด้วยพระประสงค์จะอนุเคราะห์นางแล้ว นางจึงรีบไปตระเตรียมภัตตาหารอันประณีต โดยสั่งบริวารว่า พวกเจ้าจงต้มข้าวต้มอย่างนี้ จงหุงข้าวสวยอย่างนี้ จงทอดขนมอย่างนี้ และจัดแจงกิจทุกอย่างในโรงครัวใหญ่ด้วยความเบิกบานใจ เมื่อวันเวลาผ่านไป วันหนึ่ง สามีของนางมุ่งหน้าไปยังโรงครัวใหญ่ด้วยคิดว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันปวารณา เขาได้ไปยืนใกล้หน้าต่างเพื่อตรวจดูว่า ภรรยาผู้โง่เขลาของตนกำลังเที่ยวทำอะไรหนอ เมื่อเห็นนางอุตรากำลังมอมแมมด้วยเหงื่อ เปลอะเปื้อนด้วยเขม่า เที่ยวจัดแจงภัตตาหารอยู่อย่างนั้นก็คิดว่า โอ้ หญิงโง่เง่าไม่ได้เสวยสิริสมบัตินี้ในฐานะเช่นนี้ เที่ยวปลื้มใจว่าจักบำรุงเหล่าสมณะโล้น คิดดังนี้แล้วก็หัวเราะและกลับไป ครั้นเมื่อสามีกลับไปแล้ว นางสิริมาซึ่งอยู่ใกล้ๆ ก็สำคัญผิดคิดว่า สามีของเราผู้นี้เห็นอะไรหนอจึงหัวเราะ นางจึงมองไปที่หน้าต่างนั้น ก็เห็นนางอุตรา ก็คิดว่า สามีของเราเห็นหญิงนี้นี่เองจึงหัวเราะ และคงสนิทชิดชมกับหญิงผู้นี้เป็นแน่ นางจึงรู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างยิ่ง จึงคิดว่า เราจะก่อทุกข์แก่หญิงนี้ ว่าแล้วนางสิริมาก็ลงจากปราสาทเข้าไปในโรงครัวใหญ่ คว้ากระบวยตักเนยใสที่กำลังเดือดพล่านในกระทะทอดขนม แล้วถือรี่เข้าไปหานางอุตราทันที ฝ่ายนางอุตราเห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงยืนสงบนิ่ง เข้าฌานแผ่เมตตาเจาะจงไปยังนางสิริมาว่า สหายของเราได้ทำอุปการะแก่เรา จักรวาลก็ยังแคบเกินไป พรหมโลกก็ยังต่ำเกินไป สหายของเราผู้นี้มีคุณยิ่งใหญ่ แม้ตัวเราก็อาศัยนางจึงได้โอกาสในการให้ทานและฟังธรรม ถ้าเรามีความโกรธในสหายผู้นี้ เนยใสนี้จงลวกเรา แต่ถ้าเราไม่มีความโกรธ เนยใสก็จงอย่าลวกเราเลย และแล้วเนยใสที่เดือดพล่าน ซึ่งนางสิริมาราดลดลงบนศีรษะของนางอุตรานั้น ก็เป็นประหนึ่งน้ำเย็น ไม่อาจระคายผิวของนางอุตราได้เลย ขณะนั้นนางสิริมาคิดว่าเนยใสนี้คงจักเย็น จึงเอากระบวยตักขึ้นมาใหม่ ถือเดินมาเพื่อจะราดใส่นางอุตราอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกทาสีของนางอุตราเห็นเข้าจึงพากันลุกขึ้นรุมทุบตีจนนางสิริมาล้มลง ในเวลานั้นนางอุตราได้ห้ามทาสีทุกคนและสอบสวนนางสิริมาว่า เหตุไรเจ้าจึงทำกรรมหนักเช่นนี้ แล้วให้นางสิริมาอาบด้วยน้ำอุ่นชโลมด้วยน้ำมันยาที่เคี่ยวถึงร้อยครั้ง ทำให้นางสิริมากลับได้สติสำนึกผิดว่า เราราดเนยใสที่เดือดบนศีรษะของหญิงผู้นี้ เออเออไม่ใช่ เราราดเนยใสที่เดือดบนศีรษะหญิงผู้นี้เพราะเหตุเพียงสามีหัวเราะ เราทำกรรมหนักเสียแล้ว และหญิงผู้นี้ก็ไม่ได้สั่งทาสีจับเรา แม้เวลาที่พวกทาสีทำร้ายเราก็ยังอุตส่าห์ห้ามปรามทาสีทุกคน ทั้งยังกระทำสิ่งที่ควรทำแก่เราทีเดียวถ้าเราไม่ขอขมานางศีรษะของเราคงจะแตกเจ็ดเสี่ยงเป็นแน่ ดังนี้แล้วจึงหมอบลงใกล้เท้าของนางอุตราแล้วกล่าวว่า แม่นายโปรดอดโทษแก่ดิฉันเถิด ฝ่ายนางอุตราได้กล่าวว่า เราเป็นธิดามีบิดาเมื่อบิดาของเราอดโทษเราก็จะอดโทษให้และได้บอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือชนกบิดาในวิวัตตะของตน วันรุ่งขึ้นนางอุตราได้นิมนต์พระบรมศาสดามาฉันภัตตาหารที่เรือนของตนและได้นำนางสิริมามาด้วย ครั้นเมื่อพระศาสดาทำภัตกิจเสร็จ นางสิริมาพร้อมด้วยบริวารก็หมอบลงแทบเบื้องบาทพระบรมศาสดา ขณะนั้นพระศาสดาตรัสถามนางว่า เจ้ามีความผิดอะไร นางสิริมาได้กราบทูลเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ แล้วพระพุทธองค์จึงตรัสถามนางอุตราเพิ่มเติมและตรัสพระคาถาว่า บุคคลพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความไม่ดีด้วยความดี พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะผู้พูดเท็จด้วยคำจริงจากนั้นได้ตรัสพระคาถาว่าด้วยสัจจะสี่ประการ ในเวลาจบพระคาถานางอุตราก็ได้ตั้งอยู่ในสกทาคามิผล ฝ่ายสามีของนางบิดาของสามีและมารดาของสามีได้กระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล แม้นางสิริมากับบริวารห้าร้อยคนก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลเช่นเดียวกัน ในเวลาต่อมา พระบรมศาสดาทรงสถาปนานางอุตราไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งปวง ในฝ่ายเป็นผู้ยินดีในฌาน ครั้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อนางอุตราละจากโลกนี้ก็ไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติอันประณีตที่บังเกิดขึ้นด้วยบุญจากการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอย่างเนืองนิดเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์นั่นเอง จะเห็นได้ว่าการเลือกคบมิตรนั้นเป็นทางมาแห่งความเจริญ เพราะมิตรที่ดีย่อมช่วยแก้ไขวิกฤตของชีวิตให้เบาบางลงหรือหายไปได้ เหมือนกับนางอุตราที่ได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับนางสิริมาจนได้บรรลุโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงสรุปลักษณะของมิตรเอาไว้เจ็ดประการในปฐมมิตรสูตรดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก สอง ทำสิ่งที่ทำได้ยาก สาม อดทนถ้อยคำที่อดทนได้ยาก สี่ เปิดเผยความลับแก่เพื่อน ห้า ปิดความลับแก่เพื่อน หก ไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติ เจ็ด เมื่อเพื่อนสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่น และจากเรื่องราวของนางอุตราก็ได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับนางสิริมาอย่างจริงใจ ซึ่งต้องอดทนต่อพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ในช่วงนั้นๆ จะต้องเตือนตัวเอง เยือกเย็น ยิ้มแย้มแจ่มใส ความเป็นผู้ไม่โกรธของหญิง เทค่ะ ความเป็นผู้ไม่โกรธของหญิง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงให้กำลังใจ โดยกล่าวเป็นคาถาว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเท็จด้วยคำจริง และยังได้กล่าวสรรเสริญแก่บุคคลผู้ระงับอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่โกรธ จะมีอานิสงส์ตามอักโกธนาสูตร อันประกอบด้วยองค์เจ็ดประการคือ หนึ่ง เป็นที่รัก เป็นที่พอใจ มีลักษณะแห่งกัลยาณมิตรแปดประการคือ มีศรัทธา มีศีล มีสุตะ มีจาคะ มีความเพียร มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา สอง เป็นที่เคารพ สาม เป็นที่ยกย่อง สี่ เป็นนักพูด ฉลาดในการใช้คำพูด ห้า อดทนต่อถ้อยคำ ปฏิบัติตามโอวาทที่ท่านให้ไว้ หก พูดถ้อยคำลึกซึ้ง เรื่องเกี่ยวกับฌาน วิปัสสนา มรรค และผล เจ็ด ไม่ชักนำอฐานะ ป้องกันไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล มีคติเป็นทุกข์ ชักชวนให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล อุบาสิกาแก้วที่เคารพรักทุกท่านคะ จากเรื่องราวของนางอุตรานั้นก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าชีวิตการครองเรือนนั้น หากมีศีล มีทิฏฐิ และมีศรัทธาไม่เสมอกัน ปัญหาในครอบครัวก็ย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย แต่แม้จะมีปัญหามากมายเพียงไร หากใจอยู่ในบุญและสั่งสมบุญทุกบุญเรื่อยไป สุดท้ายก็สามารถเอาชนะปัญหาหนักใจได้ด้วยบุญ เหมือนอย่างที่นางอุตราได้กระทำ ซึ่งนางเป็นเพียงคนเดียวที่มีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งอยู่ท่ามกลางครอบครัวมิจฉาทิฏฐิ แต่ก็นางนี่แหละนะคะ ที่ได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนในครอบครัว ทำให้คนเหล่านั้น ทำให้คนเหล่านั้นได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ากัลยาณมิตรเพียงคนเดียวก็สามารถทำให้คนอีกหลายคนพบหนทางอันประเสริฐได้นะคะ และจากเรื่องราวของนางอุตรานั้น และจากเรื่องราวของนางอุตรานันทมาตานั้น เราก็จะเห็นได้ว่าชีวิตของคนเราย่อมหลีกไม่พ้นที่จะต้องคบคน ย่อมหลีกไม่พ้นที่จะต้องคบคน การที่เราเลือกคบมิตรที่ดี ก็ใช่ว่าจะทิ้งมิตรที่ไม่ดี เราก็ยังต้องตกอยู่ในสังคม ต้องพูดคุย แต่ต้องมีระยะห่างที่เหมาะสม เปรียบเหมือนเราจะก่อกองไฟ ก็ควรอยู่ห่าง ก็ควรอยู่ห่างจากกองไฟในระยะที่ไม่ใกล้จนเกินไป จนร้อนจนไหม้ หรือไม่ห่างไปจนไม่ได้รับไออุ่น ซึ่งดูจะเป็นการเย็นชาขาดความเมตตานะคะ การดูแลคนพาลจึงต้องอยู่ในลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตรให้กัน หมั่นชักชวนทำสิ่งที่ดี เพราะคนเราล้วนมีเชื้อแห่งความดี เมื่อบุญส่งผลมากเข้า เขาก็อาจจะปรับปรุงตัวได้ และในที่สุดก็จะกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เหมือนกับนางอุตราได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับหญิงโสเภณีนามว่าสิริมา จนนางได้เป็นพระโสดาบัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรละเลยในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพื่อให้โลกของเราสว่างไสวสืบไปค่ะ